เดี๋ยวกลางองค์พระใสๆที่ขยายออกไป ให้ใจเรานิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ให้นิ่ง นุ่มๆเบาๆ สบายๆดูไปเฉยๆนะจ๊ะ ดูภาพ ที่เกิดขึ้นภายใน เท่าที่จะมีให้ดู โดยไม่ใช้ ลูกตานะ ใช้ใจนะจ๊ะ ใจนิ่ง ถ้าเรา ปลือตาไม่ปิดตาสนิท มันก็จะเห็นภาพภายในชัดขึ้น หลับตามันก็เหมือนลืมตา เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุอย่างนั้นน่ะ เห็น ใกล้บ้างไกลบ้าง ถ้าใกล้ก็ชัดหน่อย ไกลก็ ชัดน้อยหน่อย ใกล้ก็ชัดมากขึ้น ภาพจะปรากฏ ภายใน ถ้าเรายิ่ง หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งเบาๆสบายๆ ภาพที่เห็นไกลๆก็จะ เข้ามาใกล้ๆซึ่ง ทำให้เราเห็นได้ชัด เพิ่มขึ้น จนกระทั่งชัดเท่ากับ ลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้น นะจ๊ะ ใจก็จะนิ่งแน่น แน่นติดอยู่ตรงกลางตรงนั้นแหละ นิ่ง ไม่เคลื่อนย้ายไปที่ไหนเนี่ย นอกจากเคลื่อนเข้าไปข้างใน พอเข้าไปข้างในมันก็จะขยาย ใหญ่เพิ่มขึ้นใจก็ยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งมีความสุข จากภายในเนี่ย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราจะฝึก นึกให้ ประทีปขยายก็จะขยายได้ เหมือนดวงใสๆอย่างนั้นแหละ จะให้ย่อเล็กลงก็เล็กได้ เนี่ยเรานึกขยาย ให้ใหญ่ขึ้น เท่าตัวเราบ้าง ใหญ่กว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใจเรานิ่งนุ่ม เบาสบายเราก็จะเห็นการขยาย ได้ชัดเจน แล้วมันก็จะสว่างเจิดจ้าอยู่ภายใน ความรู้สึกที่กายก็จะค่อยๆเลือนหายไป ตัวก็จะโล่งๆกว้างๆเบาๆสบายๆ พอเรานึก ให้ย่อเล็กลง ก็จะเล็กลงมาเอง แต่เปลือกตาก็ต้องอยู่ในระดับเดิม ไม่ถึงกับปิดสนิท เราก็ต้องฝึกอย่างเนี้ยจะลืมไปเลยว่าเรา มีตาเนื้อเนี่ย ฝึกให้คุ้นเคย แล้วก็ให้ชิน ติดเป็นนิสัยเลย พอทำอย่างนี้ได้นี่ภาพภายในก็จะยิ่งชัด ยิ่งใส ยิ่งสว่าง แจ่ม กระจ่างกลางกาย คำว่ากลางกายเมื่อกายขยายแล้วเหมือน กลางอวกาศโล่งๆแต่ใจมันนิ่งแน่นไม่เคว้งคว้าง นิ่งแน่น ยิ่งถ้าเราหยุด นิ่งลงไปตรงกลาง ขยาย เดี๋ยวประทีปนั้นก็เกิดขึ้น ซ้อนๆกัน เหมือนดวงแก้วจะซ้อนๆกัน ผุดผ่านเข้ามากลางกาย คือใช้ศูนย์กลางร่วมกัน ศูนย์กลางเดียวกัน จะใสจะสว่าง ถ้าอยู่ในกลางองค์พระก็จะขยายไปด้วยกัน ถ้าเป็นองค์พระองค์พระก็จะใส สว่าง ชัดเหมือนลืมตาเห็น กระทั่งยิ่งกว่า และในกลางท่านก็จะมีประทีปเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตใจ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลย องค์พระก็ผุดขึ้นมา มากทีเดียว ต่อกันไป แล้วก็จะใส จะสว่าง ประทีปก็จะใสสว่างกลางองค์พระ นี่เราฝึกอย่างเงี้ยฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความสุข ความบริสุทธิ์ มันเกิดขึ้น แล้วเราก็น้อมอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ ทุกท่าน ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย แล้วก็คุณยายจารย์มารัตนปฏิกาจารย์ของนกยูง เป็นต้น พอเรานึกถึงท่านก็จะเห็นภาพ ที่เราคุ้นเคย ภาพกายมนุษย์ หยาบของท่าน เป็นเบื้องต้น พอเรานิ่งถูกส่วนก็ผ่านเข้าไปในกลางนั้นก็จะเห็น องค์พระ ของท่าน ที่ใสสวยมาก สว่าง อาราธนาท่านน้อมนำ เทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน ที่มีนับพระองค์ไม่ถ้วน ซึ่งมีพระธรรมกายของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ ในที่โล่งกว้าง กว้างไม่มีขอบเขตนั่นแหละ กว้างขวางใหญ่โตทีเดียว น้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ใส บริสุทธิ์ ใสเกินใสเกินความใสใดๆในโลก มีเกศดอกบัวตูม เข้านิโรธสมาบัติกลางกายท่าน นิ่ง น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบาย บุญก็จะเกิดขึ้น จากทุกพระองค์นำมารวมที่ กลางกายเรา ดวงบุญใสๆ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่ง เป็นพระอริยเจ้า บุญก็เกิดขึ้น จะไปตัดรอน วิบากกรรมวิบากมาร หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดี หรือผังไม่ดีทั้งหลาย ในอดีตไปเรื่อยๆให้เจือจางบางเบาไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้อนผังใหม่ขึ้น ที่จะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเรา ต่อไป ใน ภพชาติเบื้องหน้า จิตอยู่ภายใน แล้วก็นิ่ง ในนิ่งนิ่งในนิ่งให้ใจใส เบาๆสบายๆกันนะจ๊ะ